วันนี้จุดหมายแรกที่เราจะไปบ้าน Peranakan นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ Chye Seng Huat ค่ะ เราก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่ Fort Canning นะคะ เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับจุดที่เราจะเห็นกันตาม ไอ จี เยอะมากๆเลย เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ถึงแล้วพร้อมกับป้ายต้อนรับนี่ค่ะ Library at Orchard เราจะตามหาร้านไอติมค่ะ
ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ไอศครีมนะคะ ตัดพร้อมกับใส่ขนมปังค่ะแบบนี้เลย นี่เราสั่งเป็นรสวานิลามานะคะ
เรากำลังจะเดินทางไปที่ Marina Barrage เพื่อไปยัง Destination ต่อไป เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟค่ะ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เราเข้ามาถึงห้าง Jewel ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหมือนกับแบบน้ำตกที่อยู่ในห้างนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในห้างเลยค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่สามค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จุดหมายแรกที่เราจะไปคิดว่าเราจะไปที่บ้าน Peranakan นะคะ เป็นบ้านที่แบบมีสีสันสวยๆ แล้วเขานิยมไปถ่ายรูปกัน อันนี้อาจจะต้องนั่งรถออกไปนอกเมืองนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถบัสกันค่ะ อยู่บนรถเมล์กันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะนั่งจากสถานีที่ที่พักเรานะคะ ไปถึงที่ปลายทางเนี่ยประมาณห้าสถานีค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูรถเมล์วันนี้ที่เรานั่งนะคะ เป็นแบบชั้นเดียวค่ะ นี่รอบๆเป็นแบบนี้ นั่งเพลินๆเลยค่ะ รอดูวิวข้างทางไปห้าสถานี เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงย่านเมืองเก่าภูเก็ตแล้วนะคะ เอ้ยไม่ใช่ นี่มันบ้าน Peranakan House นะคะ ด้านหน้าตรงนู้นค่ะ นี่อยู่ด้านนู้นจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงแล้วเราไปถ่ายรูปหน้าบ้านที่สไตล์ Peranakan กันนะคะ คาเฟ่นัตสึ แต่ก็คือยังไม่เปิดเด้อ แต่ดูแบบดูทรงสวยมากเลย อุ๊ย ต่อไปหน้ามาเนาะ ดูดี ถึงแล้วค่ะ เดินมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้ว บ้านที่เป็นสีๆนะคะ มีคนถ่ายรูปอยู่ด้วย
แล้วก็คือตรงเนี้ยมันเป็นบ้านที่คนอยู่จริงๆ แล้วก็มีถนนที่รถวิ่งจริง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าใครจะมาถ่ายรูปนะคะ ก็ลองดูรถดูถนนดีๆเนาะ แล้วก็อย่าไปรบกวนคนที่พักอาศัยอยู่ในบ้านด้วย
เดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บภาพฝากเพื่อนๆทุกคนกันค่ะ ถ่ายรูปจากบ้านเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ ตั้งชื่อว่าคาเฟ่ลับดีไหม เป็นคาเฟ่ที่แบบเขาดัดแปลงมาจากร้านขายอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ ชื่อ ชื่อ เดี๋ยวไปท่องชื่อก่อนนะ เดี๋ยวมาบอกใหม่อีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะต้องมานั่งรอรถบัสนะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางโดยรถบัสไปค่ะ ไป ไปนั่งรอกันประมาณ สิบ นาที แท้ นมาถึงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงย่านที่จะลงมาจากรถบัสนะคะ เพื่อที่จะไปร้านคาเฟ่ชื่อ Chye Seng Huat ค่ะ เดิมทีนะคะ ร้านนี้เคยเป็นร้านขายเหล็กแล้วก็อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์มาก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยถูกซื้อนะคะ แล้วเขาก็ได้ renovate ใหม่ โดยที่ยังรักษาโครงสร้างของอาคารเดิมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าคาเฟ่ของที่นี่หน้าตาเป็นยังไง ภาพตัดนะคะ อันนี้คืออาหารที่เราสั่งค่ะ อดีตแอลมอนด์ครัวซองที่สวยงามตอนนี้ได้ถูกหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และแตกละเอียดเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราหิวมาก เราก็เลยลืมถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ สั่งเป็นตัวกาแฟของ Flat White มา แล้วก็อันนี้เป็น Ice Long Black นะคะ กาแฟของที่นี่คือดี แนะนำว่าต้องมา มันดีจริงๆ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อนค่ะ ไม่ใช่ ไปทานครัวซองก่อนค่ะ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดนี้ จากคาเฟ่เมื่อสักครู่นะคะ เราก็กำลังจะเดินทางต่อไปที่ Fort Canning นะคะ เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับจุดที่เราจะเห็นกันตาม ไอ จี เยอะมากๆเลย เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ที่จะถ่ายแล้วแบบเสยงัดขึ้นไป ภาพมันจะดู grand มากๆ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เราลงรถเมล์แล้วนะคะ มาลงที่ ป้าย Dhoby Ghaut นะคะ Exit B ค่ะ มาถึงแล้วเราก็ต้องเดินอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปพร้อมๆกันเลย เดินไปตามทางนี้นะคะ เดินไปเรื่อยๆ เดินมาตามทางเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับอุโมงค์ตรงนี้เลยค่ะ เดินเข้าไปในอุโมงค์นี้เลยค่ะ สุดปลายอุโมงค์นั่นก็คือจุดถ่ายรูปของเราแล้วค่ะ ต่อไปก็คือต้องไปต่อคิวรอนะคะ เพราะว่าจุดนี้ค่อนข้างจะ popular นิดนึง แล้วก็มาถ่ายรูปกัน จุดที่ดีที่สุดนะคะ คือเราอะยืนอยู่ข้างล่างนะคะ ให้ตากล้องยืนอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วนางแบบเนี่ยหรือว่านายแบบนะคะ ก็เดินขึ้นบันไดไป แล้วก็นั่งห้อยขาลงมาค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา recap ให้ใหม่หมดเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ถ่ายวิดีโอมาเราลืมเปิดไมค์ เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะ หลังจากไปตรง Fort Canning ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รูปกันแล้ว เราก็จะเดินทางมาถ่ายรูปกันที่ห้องสมุดที่ถนน Orchard นะคะ ลงรถเมล์มา เราก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าป้ายรถเมล์ที่เราลงมาเป็นลาน skate park ทุกคน เป็นลาน skate park ที่เหมือนกับเขาจัดไว้ให้อยู่ริมถนนเลยนะคะ ให้เด็กๆมาเล่นมาออกกำลังกายกัน แล้วก็มาไถสเก็ตกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องเดินหานะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดพิกัดของ Library at Orchard เนี่ยนะคะ เราหามาพยายามดูหาข้อมูลใน Google มาอะไรอย่างเงี้ย มันก็แค่แบบ บอกเฉยๆอะว่าแบบเป็นรูปนิ่งว่าอยู่ตรงไหน แต่เราก็ต้องมาเดินหาเองค่ะ สรุปเขาอยู่ใน Orchard Gateway นะคะ เป็นห้างค่ะ ห้องสมุดเนี่ยมันจะตั้งอยู่ที่ชั้น สาม นะคะ เราก็เลยพยายามเดิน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 แล้วก็หาทางขึ้นบันไดเลื่อนจนมาถึงชั้น สาม แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาห้องสมุดกันต่อนะ นี่เป็น showcase นะคะ แล้วก็แบบเป็นที่นั่งให้คนมาวาดรูปกัน เจ๋งอะ แต่ฟรีไหมอะ หรือว่าเก็บตังค์ หรือว่าวาดเสร็จแล้วค่อยไปจ่ายตังค์ Finally ค่ะทุกคนเราเดินมาถึงแล้ว อันนี้ก็คือทางเข้าห้องสมุดนะคะ ด้านหลังเราตรงนี้ค่ะ สรุปเราขึ้นมาถึงชั้น แอล สี่ ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ไปที่ แอล สาม แล้วบันไดเลื่อนที่เราขึ้นมา มันเหมือนไม่มีทางเดินเชื่อมที่จะเข้าไปฝั่งห้องสมุดได้อะตรงกลางมันเป็นแบบนี้อะทุกคน ซึ่งเราเห็นทางเชื่อมอยู่ที่ชั้น แอล สี่ ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าห้องสมุดอ่ะ มันจะมีอยู่ สอง ชั้นด้วยกันนะคะ ก็คืออยู่ในห้างชั้น แอล สาม กับ แอล สี่ เนาะ เราก็เลยขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็น แอล สี่ แล้วก็มีทางเดินเชื่อมเข้ามาตรงนี้ ถึงแล้วพร้อมกับป้ายต้อนรับนี่ค่ะ Library at Orchard
เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับมุมถ่ายรูปตรงนี้ เพราะว่าในนี้เป็นห้องสมุดนะคะ เราเลยต้องงดใช้เสียงนิดนึงเนาะ เพื่อความเงียบ นี่มีมุมให้นั่งอ่านหนังสือนั่งทำอะไรอย่างนี้ตรงนี้ด้วยค่ะ ดีมากเลยอะ
โอเคค่ะ เราออกจากห้องสมุดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันอย่างจริงจังละ ห้องสมุดที่นี่เราว่าแบบดีอ่ะ เป็นห้องสมุดในฝันที่อยากให้ประเทศไทยมีแบบนี้มากๆเลยอ่ะ ที่นี่คือมีหนังสือค่อนข้างครบครัน แล้วก็มีมุมให้นั่งอ่านเงียบๆ มีมุมให้นั่งทำงาน คือดูรวบรวมไว้หลายๆอย่างมาก แล้วก็กว้างขวางมาก แล้วมันไม่ได้มีแค่ที่เดียวนะคะ มันมีหลายที่มากๆเลยห้องสมุดของที่นี่นะคะ สรุปรวมแล้วก็แบบตอนแรกคิดว่าจะมาแบบเอออีอะถ่ายรูปเฉยๆสวยๆ แต่ไปๆมาๆก็คือพอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งเรารู้สึกว่ามันเออมันสงบดีเนาะแล้วก็ดูวิถีชีวิตของคนที่เขามาเข้าห้องสมุดเพื่อค้นคว้าหาความรู้แล้วมันก็ค่อนข้างรวมความรู้หรือว่าศาสตร์ของหลายๆแขนงไว้ในที่เดียวกันเลยอะถือว่าดีถ้าใครมีเวลานะคะลองมาซึมซับบรรยากาศแบบตรงนี้ดูนะ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ การมาทานอาหารที่นี่นะ ถ้าสมมติว่าเราเข้าร้านมาปุ๊บอะเขาจะไม่มีพนักงานมารับออเดอร์แล้วนะคะ เราจะต้องสแกนนี่เขาจะมี คิว อาร์ code มาให้ค่ะ เอาโทรศัพท์เราสแกนนะคะ แล้วก็เลือกเมนูจากในนี้เลย แล้วก็สั่งอาหารผ่านทางโทรศัพท์ของเราค่ะ ถ้าเราเลือกทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ เช็คเอาท์เสร็จ มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้มาประมาณว่าคำสั่งซื้อของเราเนี่ยส่งไปให้ที่ครัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีแบบพวก order number แล้วก็ queue number บอกเรานะคะ อาหารของเรามาแล้วค่ะ นี่นะคะคือที่เราสั่งไปมีอยู่สองอย่างก็คือเป็นตัวราเมงที่เป็นแบบ original นะคะ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวมิโซะราเมงค่ะ นี่ ทั้งสองจานก็จะมาเป็นแบบนี้เลย น่าทานมากๆ มาจานใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะคะเนี่ย จะทานหมดไหม เราต้องมาลุ้นกัน จานหนึ่งตกประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า เหรียญค่ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศของถนน Orchard นะคะ ที่คนเขานิยมมาเดินเล่นช้อปปิ้งแบบของแบรนด์เนมใดๆ อันนี้ก็จะแบบมีห้างร้านต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ ถนนเส้นนี้ก็จะมีห้างหลายๆห้างเลยอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่ชอบบนถนนเส้นนี้เลยนะคะ คือฟุตบาทกว้างมากๆค่ะ กว้างขนาดนี้นะ แต่คนก็คือเดินเยอะมากเช่นกัน แล้วอย่างหนึ่งเลยที่เราชอบนะคะ เวลาที่มาถนนเส้นนี้ก็คือ เราจะตามหาร้านไอติมค่ะ ไอติมที่นี่นะคะ เขาจะตัดแล้วก็เป็นรถเข็นขายอยู่ค่ะ เนี่ยตรงร่มแดงๆเนี่ยเราคิดว่าใช่ เดี๋ยวเราไปตามหากันว่าจะใช่ไอติมที่เรา อุ้ยนี่ไง เห็นเขาถือแล้วอะ <laughs> ใช่ชัวร์ เป็นไอติมที่แบบมากี่ครั้งก็ต้องกินนะคะ ไอติมตัด ตอนนี้นะคะเราก็มาต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะรอซื้อไอศครีมนะคะ ที่ประกบด้วยตัววอฟเฟิลค่ะ ได้มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ไอศครีมนะคะ ตัดพร้อมกับใส่ขนมปังค่ะ แบบนี้เลย นี่เราสั่งเป็นรสวานิลามานะคะ หนึ่งชิ้น หนึ่งจุดสาม เหรียญค่ะ มา ทานกัน อืม ไอติมอร่อยอ่ะ อร่อย เขาย้ายมา มาเปิดตรงเนี้ย สามสิบ ปีแล้วอ่ะ ใครมาที่นี่นะคะ ก็ต้อง ร้าน ร้านลุงแน่ๆนอน แล้วก็เขาก็จะมีรูปของดารา แล้วก็คนดังต่างๆ ที่เขาเคยมาทานไอศกรีมของลุงที่นี่ด้วยนะคะ นี้เป็นห้าง อีออน นะคะ อีออน Orchard ตรงกันข้ามนี้ก็เป็นห้างเหมือนกัน ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าห้างสัญชาติอะไร และในห้าง อีออน Orchard ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถไฟค่ะ เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพื่อไปยัง destination ต่อไป เรากำลังจะเดินทางไปที่ Marina Barrage ค่ะ Marina Barrage เนี่ยก็เป็นที่ที่จุดหนึ่งเลยนะคะที่ ไปชมพระอาทิตย์ตก เราจะไปในส่วนของที่เป็นสวนอยู่ตรง rooftop นะคะ จริงๆ Marina Barrage มันก็คือเหมือนกับเป็นเขื่อนนะคะ เป็นเขื่อนที่ถูกสร้างขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า นี่นะคะเรานั่งรถไฟฟ้านะคะ มาลงที่สถานีมารีนาเบย์ค่ะ
พอออกมานะคะ ออกจากรถไฟฟ้าขึ้นมา มันจะมีทางออกแค่ A กับ B นะคะ เดินมาทางเดียวกันเลย แล้วนี่ก็จะมีป้ายอยู่นะคะ ว่าถ้าเราจะไป Marina Barrage ให้ออกทางออก B ค่ะ แล้วก็ไปต่อรถบัสนะคะ service เบอร์ สี่ร้อย ค่ะ ที่ bus stop หมายเลขสองอ่ะ เราไปตามทางนี้กันเลยนี่ นี่เขาก็จะมีแผนที่ให้เราดูด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงการเดินเท้าให้มากที่สุด เราจะพยายามหาทางที่ไม่ต้องเดิน <laughs> แตะก่อน
ขึ้นมาแล้วนะคะ เราไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เราก็เดินไปตามทางนี้ได้เลยค่ะ
นี้มีป้ายบอกนะคะ bus stop หมายเลขสองค่ะ
นี่ เห็นตึก Marina Bay Sands ด้วยนะคะ เหมือนกับตอนนี้ทางประเทศ Singapore อะค่ะ เขาก็จะเน้นให้ใช้ contactless นะคะ แล้วก็ให้ใช้แบบพวกบัตรในการจ่ายแทนที่จะเป็น cash หรือว่าตัวธนบัตร tap เลยในการจ่ายเงินชำระค่าบริการต่างๆ ค่าอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ PayWave แตะเลยในการจ่าย เห็นมีโฆษณาอยู่ทุกที่เลย นี่ใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ Singapore ก็มีใบไม้เปลี่ยนสีเหมือนกัน ตอนนี้เรามาอยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ สาย สี่ร้อย ค่ะ ที่จะพาเราไปสู่ Marina Barrage นะคะ นั่งไปประมาณ สี่ห้า ป้าย นี่อันนี้คือ Garden by the Bay นะคะ Super Tree เห็น Super Tree ตั้งแต่ตรงนี้เลย ลงจากรถบัสเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ลงมาปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหลง เพราะว่าทุกคนที่มารถบัสนี้ก็คือแทบจะเรียกได้ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกัน เรากำลังเดินไปทางเดียวกันนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปทางเข้า นี่มีป้ายบอกเสร็จสรรพ เด็กๆก็คือมาเล่นว่าวกันเต็มเลยค่ะนี่ลอยอยู่บนท้องฟ้า มองเห็นไหม จุดเล็กๆเนี่ย ใกล้จะเดินถึงข้างบนละ คือตรงนี้กลายเป็นแบบเหมือนเป็นสวนสาธารณะไปแล้วนะคะ มีคนออกมานั่งปิกนิกกัน แล้วก็มารับลมเย็นๆ เล่นว่าวกัน ว่าวแบบมีหลากหลายมากโอ้ยแบบมาดินเนอร์ romantic dinner อย่างนี้ก็มีนะคะ คนเยอะมากๆ เราเคยมาที่นี่เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะคะ คือเงียบกริบแทบไม่มีคนแล้วก็แบบเป็นมุมที่วิวดีปังมากค่ะ สามารถถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็เห็นวิวด้านหลังนะคะ เป็น Singapore Flyer แล้วก็ Marina Bay Sands ตรงนี้นะคะ มี Supertree ตรงนั้นด้วย แต่วันนี้ตอนแรกตั้งใจจะมาถ่ายรูปแบบนั้นแหละ มาถ่ายแบบอัปเดตอีกทีนึงฉบับ สองพันยี่สิบสอง แต่ถ้าดูจากจำนวนคนที่หนาแน่นขนาดนี้แล้ว วันนี้เราเก็บบรรยากาศมาฝากกันดีกว่าค่ะ
Possible lightning activity in this area. For your safety, please proceed indoors. Thank you.
Good morning เช้าวันที่ สี่ ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะต้องกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ Singapore นะคะมาง่ายมาก ไม่ยุ่งยากเลยนะคะตอนนี้แถมเวียดเจ็ตนะคะเขาเปิดเที่ยวบินนะคะ บินตรงจากสุวรรณภูมิมาที่ Singpho แล้วค่ะ ทริปนี้นะคะก็เป็นทริปเที่ยว Singpho ในแบบฉบับของเที่ยวเจอนี่นะคะ เราพาไปเช็คอินตามจุดต่างๆ มุมถ่ายรูปยอดฮิตนะคะ ที่เราไม่ได้มาอัปเดตกันถึง สองถึงสาม ปีเลยทีเดียวหลังจากช่วงโควิดนะคะหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมกัน แล้วเราก็จะเดินทางไปที่สนามบิน พร้อมกับของแถมท้ายนะคะ ที่สนามบินจะมีอีกหนึ่งจุดค่ะ ที่เราจะพาทุกคนไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดูกันด้วยค่ะ และเราก็เดินมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟเพื่อที่จะต่อไปยัง airport ค่ะ นั่งรถไฟมานะคะ จากกลางเมืองเนี่ย เราจะต้องมาเปลี่ยนสายนะคะ สีเขียว เอ่อ สีเขียวเปลี่ยนเป็นสีเขียวอีกทีนึงนะคะ ที่สถานีทานาเมราค่ะ เพื่อที่จะไปชางงี airport ค่ะ และตรงที่จอนะคะ เขาก็จะมีบอกด้วยค่ะว่ารถไฟเนี่ยอีกกี่นาทีจะมา เพื่อให้เราได้รู้เวลาค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะที่สถานีชางงี Airport ค่ะ ถึงสนามบินแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูเคาน์เตอร์กันนะคะ ว่าเขาเปิดให้เช็คอินแล้วหรือยัง แล้วเราก็จะพาไปจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่ในสนามบินนะคะ มันเป็นห้างค่ะ เราจะพาไปดูน้ำตกในห้างกัน นี่นะคะ ทางออกของสถานีนี้นะคะ ทางเขาก็จะกว้างกว่าปกติ เพื่อให้เราอะเอากระเป๋าเดินผ่านได้ง่ายๆค่ะ และเวลาขึ้นบันไดเลื่อนที่นี่นะคะ เราจะต้องยืนชิดซ้ายค่ะ เพราะว่าถ้าคนเยอะๆเนี่ยแน่นๆน่ะ ด้านขวาเขาจะสำหรับคนที่เร่งรีบ เขาก็จะเดินขึ้นไป ถ้าเรามาที่นี่นะคะ อย่าลืมชิดซ้ายด้วยค่ะ ทางเดินก็จะดูสั้นขึ้นนะคะ เพราะว่าระหว่างทางนี่เราก็เดินด้วยบันไดเลื่อนตลอดเลย <laughs> มันก็ช่วยลดระยะทางแล้วก็ลดการก้าวเดินของเราได้เยอะเลยทีเดียวค่ะ มีบันไดเลื่อนทั้งขาไปและขากลับเลยนะคะ เราเข้ามาถึงห้างแล้วนะคะ Jewel ค่ะ นี่ข้างหน้าตรงนู้นนะคะ ตั้งแต่เดินเข้ามาปุ๊บเราก็ได้ยินเสียงน้ำตกเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกับแบบน้ำตกที่อยู่ในห้างนะคะ เขาบอกว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในห้างเลยค่ะ คนมารอถ่ายรูปกันเต็มเลย ถ้าใครอยากมาจุดนี้นะคะ เผื่อเวลามาที่สนามบินเยอะหน่อย แล้วก็เดินมาชมตรงนี้กันได้เลย มันเป็นห้างด้วยแหละ มันก็ไม่ได้มีแค่อย่างนี้อย่างเดียว เราก็สามารถมาแบบหาข้าวทานก่อนที่จะขึ้นเครื่องหรืออะไรได้หมดเลยนะคะ มีร้านอาหารเยอะหรือว่ามาเดินเล่นในห้างช้อปปิ้งอะไรกันฆ่าเวลา เสร็จจากจุดถ่ายรูปนี้แล้วค่ะ เราได้รูปสวยๆเพียบเลยนะคะ มุมของการถ่ายน้ำตกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเดินหามุมได้ตามใจชอบเลย หลายๆมุมเนี่ยก็คือสวยกันคนละแบบต่างๆกันไปนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวตอนนี้เราได้เวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องไปเช็คอินกันนะคะ เป็นห้างที่ดูมีอะไรมากๆเลยค่ะ ข้างบนนั่นก็คือแบบเป็นตะข่ายแล้วก็คือให้คนเดินได้จริงเด็กเล่นได้จริงนะ แต่แบบเจ๋งมากเลยเป็นตะข่ายแล้วคือนี่ เดินอยู่บนนั้นนะคะ ได้ความเสียวระดับนี้ค่ะ มองลงไปข้างล่างก็คือแบบนี้
Strung out on the floor, falling from
อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางไปเข้าข้างในกัน ไปดูของข้างในสนามบินชางงีนะคะ ว่าจะมีอะไรช้อปปิ้ง มีร้านอาหารอะไรน่ากินนะคะ ไปตามเข้าไปข้างในกันค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ Duty Free ตอนนี้ก็คือเวลา free time นะคะ จะกินข้าวช้อปปิ้ง ซื้อน้ำหอม ซื้อช็อกโกแลต ซื้อของฝากอะไรใดๆ ทำตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่จะถึงเวลา boarding time ค่ะ ไปลุย ไปค่ะ ได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วค่ะ เราจะกลับกรุงเทพกันแล้ว ทริปนี้สนุกมากๆ แล้วก็เมื่อยขามาก และเท้าก็พองมากเช่นกัน เพราะว่าทริปนี้เราเดินกันอย่างบ้าระห่ำมากเลยนะคะ เลยค่ะ ออกจากตมนะคะ เราก็มาเจอบอร์ดนี่ค่ะ เรามาเช็คก่อนว่าเราจะต้องไปรับกระเป๋าที่ belt ไหนนะคะ ของเรา flight ของเรานะคะ อยู่ที่ belt สิบเอ็ด ค่ะ ค่ะ มาแล้วค่ะ first bag แล้วนะคะ flight flight เรานะคะ อยู่ที่ belt สิบเอ็ด เรามาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิกันแล้วนะคะ ทริปนี้ก็เป็นการเดินทางไปเที่ยว Singapore ครั้งแรกนะคะ หลังจากที่มีการเปิดประเทศให้เที่ยวกันระหว่างสองประเทศนะคะ และทริปนี้นะคะ เราเดินทางกับสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ ตอนนี้เวียดเจ็ตนะคะ เปิดเส้นทางบินใหม่จากสุวรรณภูมิไป Singapore แล้วนะคะสำหรับทริป Singapore นี้นะคะ เราคงต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องเที่ยวเจอนี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ